สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาบ้านไข่ เดินใจ เดินใจก็มามาเพื่อจะมา ดูอย่างก็
โอ้ผมขายขวดพลาสติกได้หดร้อยพุ่นเด้อพี่ปานเด้อ
อ่านะคะ เรามาบ้านพี่สาวปานนะคะ
เก็บไว้
ดีเดียอยากได้อย่างเนี่ย ควร โอ้ เป็นจะได้เนาะ เป็นจะได้เป็นจะได้น้ำ
เก็บได้น้ำ
บอกดอก อันนี้มันตั้งแต่ทศอะไรพี่ปาน ฮะ
จำไม่ได้เลยเด้อ
ตั้งแต่
บ่แม่นตั้งแต่พี่ปานเป็นเด็กน้อยพุ่นบ่
เออคุณแล้ว
โอ้
ปสาม
ตั้งแต่อยู่ป
อ๋อตั้งแต่อยู่ปสาม ซื้อใดมาปั่นขึ้นบ่พี่ปาน
เป็นของหลวง
อ๋อเป็นของหลวง
เออ บ่เจอนานบ่เห็นบ่เห็นดนแล้วแบบนี้
ไม่ไม่เห็นนานแล้วเนาะ เออก็เคยเห็นตั้งแต่สมัยอันอยู่บ้านยาย
โอ้ตั้งแต่ผมอยู่ประถมเด้อเนี่ยก็ผมก็เคยเห็นกันเลย
อ่า
ไปโยกอยู่อันสร้างปลาเนาะแต่ก่อนเนาะ
แสดงว่าแตะเก้าดินมันยังต่ำอยู่มาพี่ปาน เพราะว่ามันมันมันเป็นคอต่ำๆไหม นี่ก็
ของโบราณเนี่ยนี่ของโบราณ
ของโบราณนะคะน่าเก็บอนุรักษ์ไว้เนาะ
แม่น
จนนั้นก็สิบ่เห็นแล้วมันบ่
โอ้ยหายากแท้เด้อสิบอกให้เด้อ
ถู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 หาหาเห็นเลขเห็นเบอร์
บ่ได้เห็นง่ายเด้อเบิ่งก่อนเพิ่นสลักไว้แต่ยามใดนี่
อ่าฮะ คักเลยดีๆ
โอ้ย มากๆตัวของโบราณโบราณน่ะ เอาไว้ขึ้นหิ้ง
วัตถุโบราณ
ไม่รู้ว่าหลวงเขาจะมาตอนไหน
อ่า
อยากให้หลวงมาเอาไป
เอา ก็คือของหลวงคือซุ่นบ่ได้
ใช่ ของหลวงก็ส่วนของหลวง
อ่า
อืม
ก็ต้องรอแค่หลวงมาเอาไปได้ดีๆเราทำอะไรไม่ได้
แม่นบ่
แมน
บัดหาเพิ่นสิมาเอาไปเฮาก็ว่าอันนั้นขอเด้อบ่มันหั่นเด้อ จงไว้ให้แน่ไว้ไว้สู่ขึ้น
อ๋อ ตอนนี้ เราก็มาบุกสวนบอลนะคะ แต่ก่อนจะถึงสวนบอลก็นี่เลย ขึ้นฉ่าย ขึ้นช่ายวะ
คุณนะไปไทยทางไหนคุณนะ
โอ้ต้นผักหวานนี่นี่ผักหวานปลูกปลูกกับอะ ปลูกกับลำไย
เอาผมบอกกับพี่ฝ่ายมาก่อนแล้วเพื่อนผู้จักผมก็ผู้จักแก
เราเพิ่งฟังเนาะ อ่ะ
นี่นี่นี่ นั่งไหมนั่งไหม
ฮะ
นี่นั่งไหมหัน นะ
โอ้พี่สาวปานมีนางใหม่ด้วย เป็นตัวนางใหม่นะคะ อันนี้คือ
อืมหัวแดง
อ๋อซี อืม โอ้ เราจะมี อีเหนาเนาะแต่ว่าลำไยปลูกใส่ผักหวานหลายต้นเลยเนาะ ตอนนี้คุณอาลายกระถางกันเนี่ย
พี่ปานได้มาจะใส่เกาะอันไอ้ผักหวานเบี้ยผักหวานเนี่ย
บ้านห้วยยาง
บ้านห้วยยาง
นี่ ต้นนี้เนี่ยสามีใบต้นนี้ เรามียัง
ยัง
ยังใช่ไหม
เออแล้วค่อยเอา แล้วค่อยมาขอแบ่งพี่ปาน
อ๋อ
เขายังมาไหลบอก
<coughs> เขามาอย่าง
ฮะ อันนั่นต้นนั้นไอ้ เอียงวะ พี่ปานเอียงกะ
ไหลเงินไหลมา
เออเงินอะไรมา
เออ
โอ้เจ็บไปปลูกไหม
เอาเด็ดอะไรเลย
มันกำลังไหลตัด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  ตอนเกิดใหม่ๆมันงามเลย
มีกันไก่ปะ
ก็ได้แล้วนะคะ เงินไหลนองทองไหลมา เอาเอิ้นเอาเด้อ
ไหลไป
อ่า
ให้ไหลมาอย่างเดียวมา ไหลมาเด้อไหลมาเด้อ
ไหลมา
จะได้มีเงินเลี้ยงลูกแน่เนาะพี่ปานเนาะ
นะ วันนี้พี่ปานกับเราก็อยู่บ้านนะคะ เอฟ ซี คนมีลูกน้อยก็สิประมาณนี้เนาะนะคะ ไม่ได้ไปไหนนะคะ จะไปกับเพื่อนก็แต่ละทีก็ยุ่งยุ่งยากยากเนาะคนน้อย ตาเอ๋ ตาเอ๋ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะไปชมมะละกอใหญ่กัน อันนี้นะคะ มะละกอนะคะ ใหญ่มากค่ะ ต้นนี้อยู่หน้าบ้านพี่สาวปานนะคะ ใหญ่จริงๆใหญ่โพดใหญ่โพด วันนี้ก็มาเที่ยวนะคะที่บ้านพี่สาวปานเนาะนะคะ บ่อื้อบ่อื้อสุกเหรอ อ่า คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะเนี่ย คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะพี่สาวปานนะคะ ก็นะคะ อยู่ดูแลลูกเนาะแล้วก็ทำบ้านได้ขนาดนี้ออยว่าโอเคนะคะแบบสุดยอดแล้วเนาะนะคะ พี่เขาก็ เป็นแรงบันดาลใจอีกอย่างหนึ่งกับครอบครัวเราเหมือนกันนะคะขณะพี่เขาไม่มีสามีพี่เขายังแบบ นะคะ มากๆเลยนะคะสำหรับการ ดูแลลูกเนาะนะคะตอนนี้ก็สร้างบ้านไปทีละเล็กทีละน้อยนะคะตอนนี้ก็เหลือปูกระเบื้องนะคะ เอฟ ซี นะคะตอนนี้ก็เทพื้นข้างล่างเรียบร้อยแล้วค่ะ เราไปดูกันว่าอีดีพูดอะไร อ่า
อ่าต้นมะปรางหวาน
อัปเดตต้นมะปรางนะคะ อยู่ตรงนี้ก็สวนหลังบ้านพี่สาวปาน ตอนนี้โอ้ ลมแรงมากเลยอุ้ยยังล่ะ เนี่ยนะคะเป็นหมากเรียบร้อยแล้ว หวานมากใช่ไหมพี่ อันมีสองต้น
เดี๋ยวมาซ้ำเอาอยู่
อ่า เดี๋ยวจะมาชำเอานะคะมาตอนเนาะ เผื่อได้ไปปลูกนะคะเราจะทำให้ทุกอย่างที่บ้านพี่บ่าวนก <laughs> มีอ่ะเกือบทุกชนิดแล้วตอนนี้ นี่ก็ติดกับบ้านพี่เหมือนกันเนาะ อ่า สรุปแล้วเรามานี่เราได้อะไรบ้างนะคะ
เอาบ่เอาบ่อันนั้นนะแบล็คเมจิก
เอายัง เอาเพื่อนหนูก็มี
มีอยู่
มีแบงค์เมจิก
แต่บ่มีพันธุ์นี่ได้อยู่
อ่ะ
ขายมันแตกก่อน
เออพันพันน่ะ
<laughs> ยินดีชาแนล
มันหนังงามนะเนี่ย
เงินไหลนองทองไหลมา
เห็นอยู่แต่ส
กับฟักทอง อุ้ยไปทำของหวานเนาะ
ยอด
ทำของหวาน
พอไปละลูกนึง
พอพี่
พอพอพอ
มันมันอยู่
นี่นะคะ
น้ำก็บ่ได้อาบ
เจ้าของนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
น้ำก็ยังไม่อาบ
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
หนาว
คนมาถ่ายก็ยังไม่อาบเหมือนกัน
พวกว่าท่านอาบ
ค่ะนะคะ ก็ขอขอบคุณพี่สาวปานมากๆเนาะแล้วอย่างพี่
ใครเปิดเพลง
จัก นะคะสำหรับอ่ามาเยี่ยมก็ยังได้ของฝากไปในท่านที่จะมีของมาฝากคนเราบ่แม่นเด้
มาเอาของเงิน
เอาของเพิ่น
เดี๋ยวพี่ปัดว่าสิพาไปอันตอนพักหวานอ่าเดี๋ยวว่างๆก่อน
ตอนผักหวานอ๋อต้นผักหวานเฮาเอามาซ้ำเอาเหรอบ่
ใช่ตอน
อยู่ อยู่ไสอยู่สวน
ตอนมันไปไปตอนไว้เห็นไหม
ที่ไร่
อืม
เออไปตอนไว้แล้วพอมันเกิดหักแล้วเราก็ตัดออกมามาชำ
ที่ไร่ที่สวนยาง
อืม
มาปลูก
จำเหรอ
อ่ะ
อ่าแมน
แล้ววันนั้นลำไยเฮากับปลูกน้ำกันสิบ่
แมน
เนี่ย
อืม
เราก็ปลูกเป็นพี่เลี้ยงออกมาเลย
ปลูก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 ด้วยเม็ดบ่ ลำไย
น่าจะด้วยเม็ด
โอ้ค่ะกัน
น่าจะด้วยกิ่งก็ได้เนาะ
อืม
เขาก็หยอดเม็ดอันลำไยใส่จัก
ผักสวนครัวก็แต่งแห้งๆ
หนูถ่ายแล้ว อืม สนใจจะกันกระปางกันผักกาดผักกาดหินกันหน่อยแหละ
เนาะ คักนะพี่ปัน
มันดึงเอาไปปลูกแล้วมันทีพ่นเรือเสียเม็ดมันไปว่านบอก ไม่ได้เม็ดมัน
เมีย
อ๋อนี่เดี๋ยวจะหา
อ่ะ
เอา
ให้โอเค
อ่ะใน
มันอยู่เสร็จ
ในเม็ดผักด้วยนะคะตอนนี้
เดี๋ยวให้คิดก่อนว่ามันอยู่ตรงไหน
เออ
<laughs>
คิดคิดคิดก่อนมันอยู่ตรงไหน
อ่านะคะ
เอาเอาเพราะว่าผมสิกำลังสิลงอันแปลงผักอยู่ตอนนี้
จ้ากำลังพูดไปพักไปแล้วไปแล้ว
บัดหาอันมันขึ้นพี่ปานก็ไปเอาคือเอา
รอไปรอไปกินพุ่นแหละ <laughs> นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ
อ่า แม่น เราก็ต้องทำแบบนี้มันถึงจะแบบหมุนเวียน
ขอบคุณค่ะ
ประหยัดอืม
เด้